สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเน้นในส่วนของหน้าท้องด้วยกันค่ะ ซึ่งคลิปในวันนี้เนี่ยเราจะแบ่งเป็น2 part ด้วยกันนะคะ part แรกเนี่ยเราจะมาเน้นในส่วนของท่านอนค่ะ ซึ่งท่านอนส่วนใหญ่ที่วันนี้ดาวมาให้นะคะ เป็นท่าที่เน้นในส่วนของหน้าท้องล่างเป็นหลักเลยนะคะ แล้วก็อีก part หนึ่งเนี่ยเราจะเน้นในส่วนของ plank ค่ะ เพราะว่า plank เนี่ยนอกจากที่ได้หน้าท้องทั้งแผงแล้วนะคะ ยังได้ในส่วนของแขนนะคะ ใครที่อยากได้ต้นแขน firm ไหล่ firm เนี่ยก็จะได้ช่วยได้อีกด้วยนะคะ เป็นท่า combo ไปเลยเนาะได้ทั้ง2ส่วนนะคะก็ก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายกัน อยากให้ทุกคน warm up นิดนึงค่ะ เพราะว่านะคะวันนี้จะทำท่า plank ท่าท้องเยอะนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยค่ะทำท่านี้กันก่อนเลยนะคะ เป็นการactivate หน้าท้องนะเหมือนกับว่าให้บอกหน้าท้องของเราว่าฉันกำลังจะเล่นหน้าท้องนะเขาจะได้เกร็งเก่งมากขึ้นนะคะ จากตรงนี้เราก็อย่างนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ หมุนข้อสะโพกทำตัวให้โก่งๆเดี๋ยวเราจะทำ10 ครั้งนะคะ 1 ไม่ต้องรีบค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค ทีนี้ลองมา warm ในส่วนของไหล่กันก่อนเนาะ ให้ไหล่ร้อนๆนิดนึงนะคะ หมุนไปข้างหน้า 10 ครั้ง แล้วข้างหลัง 10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ไปด้านหลังค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ แล้วก็ทำท่าเหวี่ยงค่ะ เหวี่ยงไปข้างหลังแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการเปิดหัวไหล่ เพราะว่าหลายคนเนี่ยไหล่ติดก็เลยทำ plank ไม่ค่อยได้นะคะ เปิด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เยี่ยมค่ะ เดี๋ยวเรามาออกกำลังกายกันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะทำท่าละ 45 วิพัก 10 วิเนาะ มีทั้งหมดนะคะ part แรก 6 ท่า part ที่ 2 6 ท่าค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ท่าแรกเลย นอนลงไปเลยค่ะ นอนลงไปเสร็จปุ๊บนะคะเอาขาชนกันเหมือนกบนะคะ เขาเรียกว่าเป็นท่ากบนะ frog crunch นะคะ มาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ ยกขึ้นมาอย่างนี้ จากนั้นนะคะ แตะที่เท้าแล้วก็กลับมานี้นะคะ แต่ขาเราเนี่ยเปิดไว้ตลอดเลยนะ ไม่ต้องหุบเปิดไว้ แล้วก็ยกค้างไว้ค่ะ จะได้ในส่วนของ ท้องล่างนะคะ ดีมาก ขึ้นแตะลง หายใจออกตรงที่ขึ้นมานะคะ เยี่ยม ท่าละ45วิ จุกๆเลย นานนะคะมันจะได้ไม่เมื่อย เพราะว่าบางทีทำแค่30วิแล้วมันไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะคะก็เลยเพิ่มเวลามาให้พวกเรา หลายคนนะคะเห็นมาออกกำลังกายด้วยกันทุกวันเลยเก่งขึ้นเยอะมากนะบางคนส่งรูป before after มานะคะดีใจแทนมากเลยเพราะว่า เกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะจริงๆนะใครที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่าลืมส่งมาให้ใน IG @Fit Kab Dao ด้วยนะ โอเค ขึ้น แตะขาแตะนะคะขึ้นมา ท่านี้เนี่ยก็จะคล้ายๆเป็นท่า reverse กับท่า toe touch บวกกัน รู้สึกว่าโดนหน้าท้องเยอะมากนะคะ เท้าตั้งฉากนะคะอย่าเอาเท้ามาด้านหน้าเดี๋ยวเราจะ ไม่ได้ยกตัวนะ สุดยอด ปึ๊บ ต่อไปนะคะ ท่านี้เลย ปึ๊บ แล้วก็สลับงี้ ศอกแตะด้วยนะคะเราจะได้บิดลำตัว ได้ท้องล่างท้องข้างค่ะ ทีละฝั่งเนาะ อดทนไว้ หลังๆเริ่มเมื่อยแล้ว ทำไปทำมาบางทีถ้าง่ายๆเนี่ยคือแรกๆประมาณ3ครั้ง4ครั้งเนี่ยมันง่ายนะคะแต่พอแบบทำไปเรื่อยๆเฮ้ยมันเหนื่อยเหมือนกันเนาะ สลับข้างนะคะ ก็เหมือนเดิมเลย พร้อม ไป สังเกตนะคะเท้าเราจะไม่แตะพื้นเลยค่ะ ยิ่งเราวางแบบยิ่งต่ำแบบไม่แตะพื้นเนี่ยยิ่งดีเพราะว่าหน้าท้องเราได้ใช้แรงนะคะ โอเค ต่อไปท่านี้จะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ คืออันเนี้ยหมุนข้อสะโพกมาอย่าให้หลังโก่งงี้ ถ้าเราเอามือสอดเข้าไปได้แสดงว่าเราทำผิดนะคะ หมุนข้อสะโพกเสร็จปุ๊บ ลงทีละข้าง แล้วก็ขึ้นอย่างนี้ เห็นไหมคะว่าเท้าเราเนี่ยจะไม่แตะกับพื้นนะคะ ไม่ต้องพักขาค่ะ เพราะว่าถ้าเราพักขาเนี่ยมันจะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะคะ ลงไป ขึ้น ท่านี้โดนสุดๆเลยนะคะ เมื่อยหน้าท้องมาก โอเค ต่อไปนะคะ เราจะค้างไว้ที่ท่านี้ค่ะ ค้างไว้เลย งี้เลยนะคะ พร้อม เหยียดไว้ก่อน ไป 45 วิมา ค้างไว้ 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 อย่าปล่อย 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 นี่คือความเจ็บปวดที่แท้จริงละ มันมาเยือนแล้ว <laughs> เพราะว่าท่านี้จะเป็นท่าสุดท้ายของท่านอนของเรานะคะ ก็เลยแบบต้องเอาให้มันสะใจนิดนึง เดี๋ยวทุกคนจะบอกว่าเว้ยท่าง่ายเกินไปไม่โดนนะคะ ก็เลยแถมท่านี้ให้ค่ะ hold ไว้นะคะ ค้างไว้ ค้างไว้ มือค้างไว้ตรงนี้ หรือทำอย่างนี้ก็ได้ ก็ burn แคลเพิ่มขึ้นได้จากการเหวี่ยงแขนนิดหน่อย อุ้ยยากขึ้นเหมือนกันนะ สุดยอด ไปต่อไปที่ plank กันเลยนะ plank ของเราเนี่ยเราจะเริ่มจากท่านี้กันก่อน เอามือนะ วาง จากนั้นนะคะ แตะไหล่ค่ะ ซ้ายขวา ลำตัวนิ่งๆ เห็นไหม เราจะไม่ส่ายไปมา ไม่ต้องแบบอันนี้ขนาดนั้นนะคะ ค่อยๆทำเกร็งหน้าท้องแน่นๆเลย นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด บางคนทำอย่างนี้แสดงว่าคุณไม่ได้เกร็งหน้าท้อง ทำอย่างนี้ ดีมาก เพราะว่าเราไม่อยากปล่อยนะคะ ถ้าเราปล่อยหน้าท้องปล่อยก้นเนี่ยมันจะ drop เหมือนเมื่อกี้ที่ดาวทำเลย เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ฉะนั้นเราต้องเกร็งหน้าท้องเยอะๆค่ะ เราก็ทำสะบักให้เต็มด้วยนะ บางคนสะบักจมอย่างนี้ไม่ได้ เราต้องทำท่าให้เป๊ะๆ ไม่เน้นจำนวนครั้งนะคะ ครั้งที่มันมีคุณภาพ ไม่ต้องทำไวๆนะ ต่อไป Spider-Man Plank ค่ะ ก็อย่างนี้เลย ซ้ายขวา สุดยอดเนาะสุดยอดไหม เริ่มเดินยัง45 วิมา อดทนไว้อดทนไว้ ความสวยงาม มันจะมาพร้อมกับความเจ็บปวดนะคะ จริงไหม เราต้องเจ็บปวดก่อนที่เราจะได้หุ่นสวยนะคะ ต่อไป ท่านี้ไม่ค่อยยาก ตอกตรงจากนั้นค่ะ ไป ก็กลับนี่ท่านี้ถือเป็นท่าพักในตัวเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าหลังจากนี้ เราจะไม่ง่ายแล้วนะคะเดี๋ยวจะเป็นท่า Plank ต่อเลย ศอกแตะพื้นยก ท่านี้ได้แขนหลังด้วยนะ ก็หน้าอกด้วย เยี่ยม แค่กี่ท่าเนี่ย เฮ้ยอีกแค่3ท่าเอง โอเค มาต่อกันนะคะ ในส่วนของ rotation plank นะคะ rotation plank นั่นก็คือเราจะ plank แบบซ้ายขวาอย่างนี้เลย ทำช้าๆไม่ต้องทำไว เปิดอก วันนี้ดาวไม่ใส่รองเท้านะคะเพราะว่ารู้สึกว่ารองเท้าที่มีตอนเนี้ยพอดีดาวมาเที่ยวด้วยนะคะรองเท้าที่มีออกมาคู่เดียวแล้ว มันไม่ค่อยจิกพื้นเท่าไหร่เวลาทำแพลงรู้สึกลื่นวันนี้ดาวก็เลยแบบเท้าเปล่าไปเลย เพราะว่าเราก็เล่นในส่วนของหน้าท้องไม่ได้เกี่ยวอะไรกับท่ายืนอะไร ก็ทำได้ แต่ส่วนใหญ่เวลาดาวออกกำลังกายเราก็ใส่รองเท้านะ เพราะรู้สึกว่ามันก็ออกกำลังกายได้ดีกว่าแล้วก็แรงกระแทกมันน้อยกว่า save แบบคออะไรเงี้ย แต่ถ้าหน้าท้องอะไรต่างๆก็เราก็ไม่ค่อยใส่ค่ะ อ่ะโอเคเสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้ว Plank ข้างเลยค่ะแต่ว่าเอาศอกวางนะคะ plank ข้างเลย plank ข้างฝั่งนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะ plank อีกข้างเสร็จละ มาสู้ตายสู้ไหม สู้ไปด้วยกันเนาะ ถึงขนาดนี้เราต้องสู้ด้วยกันแล้วแหละ วันนี้ขอแค่คลิปนี้คลิปเดียว หน้าท้องนี่คือ burn ละ แขนก็ burn ด้วย เดี๋ยวก้นมานะ อย่า drop นะ สู้ตาย ตอนนี้รู้สึกหัวไหล่จะระเบิดใช่ไหมเพราะมันร้อนนะคะ แต่ ห้ามท้อห้ามถอย ห้ามหยุด ห้ามหยุดวิดีโอ ห้ามขี้โกงด้วยทางคนขอวางเรียบร้อย เราจะสั่นเงี้ยแหละด้วยกันโอ้ สุดยอด มาฝั่งนี้ โอเค สลับมาฝั่งนี้เนาะ ไป ไป จะล้ม โอเคมาท่าสุดท้ายละ อดทนอดทน อดทนไว้ นี่บอกตัวเองด้วย <laughs> อดทนไว้ แค่45วิเองจะทำอะไรเราได้ เราแข็งแกร่งกว่านั้นเยอะ เนาะเราแข็งแกร่งกว่านั้นเยอะ ทำอะไรไม่ได้หรอก45วินาทีเอง โอเค <laughs> โอ้ เมื่อยสุดๆนะคะ มาไปต่อกันที่เซตที่2เลยค่ะ มานี้นะคะแต่ขาเราเนี่ยเปิดไว้ตลอดเลยนะไม่ต้องหูเปิดไว้ แล้วก็ยกค้างไว้ค่ะจะได้ในส่วนของ ท้องล่างนะคะ ดีมากขึ้นแตะลงหายใจออกตรงที่ขึ้นมานะคะ เยี่ยม ท่าละ45วิ จุกๆเลย นานนะคะมันจะได้ไม่เมื่อย เพราะว่าบางทีทำแค่30วิแล้วมันไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะคะก็เลยเพิ่มเวลามาให้พวกเรา หลายคนนะคะเห็นมาออกกำลังกายด้วยกันทุกวันเลยเก่งขึ้นเยอะมากนะบางคนส่งรูป before after มานะคะดีใจแทนมากเลยเพราะว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะจริงๆนะใครที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่าลืมส่งมาให้ใน IG @fitkabdao ด้วยนะ โอเค ขึ้น แตะขาแตะนะคะขึ้นมา ท่านี้เนี่ยก็จะคล้ายๆเป็นท่า reverse กับท่า toe touch บวกกัน รู้สึกว่าโดนหน้าท้องเยอะมากค่ะ เท้าตั้งฉากนะคะอย่าเอาเท้ามาด้านหน้าเดี๋ยวเราจะ ไม่ได้ยกตัวนะ สุดยอด ปึ๊บ ต่อไปนะคะ ท่านี้เลย ปึ๊บ แล้วก็สลับงี้ ศอกแตะด้วยนะคะเราจะได้บิดลำตัว ได้ท้องล่างท้องข้างค่ะ ทีละฝั่งเนาะ อดทนไว้ หลังๆเริ่มเมื่อยแล้ว ทำไปทำมาบางทีถ้าง่ายๆเนี่ยคือแรกๆประมาณ3ครั้ง4ครั้งเนี่ยมันง่ายนะคะแต่พอแบบทำไปเรื่อยๆเฮ้ยมันเหนื่อยเหมือนกันเนาะ สลับข้างนะคะ ก็เหมือนเดิมเลย พร้อม ไป สังเกตนะคะเท้าเราจะไม่แตะพื้นเลยค่ะ ยิ่งเราวางแบบยิ่งต่ำแบบไม่แตะพื้นเนี่ยยิ่งดีเพราะว่าหน้าท้องเราได้ใช้แรงนะคะ โอเคต่อไปท่านี้จะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะคืออันเนี้ยหมุนข้อสะโพกมาอย่าให้หลังโก่งนี้ถ้าเราเอามือสอดเข้าไปได้แสดงว่าเราทำผิดนะคะหมุนข้อสะโพกเสร็จปุ๊บ ลงทีละข้างแล้วก็ขึ้นอย่างนี้ เห็นไหมคะว่าเท้าเราเนี่ยจะไม่แตะกับพื้นนะคะ ไม่ต้องพักขาค่ะเพราะว่าถ้าเราพักขาเนี่ยมันจะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะคะ ลงไป ขึ้น ท่านี้โดนสุดๆเลยนะคะ เมื่อยหน้าท้องมาก โอเค ต่อไปนะคะ เราจะค้างไว้ที่ท่านี้ค่ะ ค้างไว้เลยอย่างนี้เลยนะคะ พร้อม เหยียดไว้ก่อน ไป45 วิมาค้างไว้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  อย่าปล่อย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  นี่คือความเจ็บปวดที่แท้จริงละ มันมาเยือนแล้ว <laughs> เพราะว่าท่านี้จะเป็นท่าสุดท้ายของท่านอนของเรานะคะก็เลยแบบต้องเอาให้มันสะใจนิดนึง เดี๋ยวทุกคนจะบอกว่าเว้ยท่าง่ายเกินไปไม่โดนนะคะ ก็เลยแถมท่านี้ให้ค่ะ hold ไว้นะคะค้างไว้ ค้างไว้มือค้างไว้ตรงนี้ หรือทำอย่างนี้ก็ได้ ก็ burn แคลเพิ่มขึ้นได้จากการเหวี่ยงแขนนิดหน่อย อุ้ยยากขึ้นเหมือนกันนะ สุดยอดไปต่อไปที่ plank กันเลยนะ plank ของเราเนี่ยเราจะเริ่มจากท่านี้กันก่อน เอามือนะ วาง จากนั้นนะคะแตะไหล่ค่ะซ้ายขวา ลำตัวนิ่งๆเห็นไหมเราจะไม่ส่ายไปมาไม่ต้องแบบอันนี้ขนาดนั้นนะคะ ค่อยๆทำเกร็งหน้าท้องแน่นๆเลยนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด บางคนทำอย่างนี้แสดงว่าคุณไม่ได้เกร็งหน้าท้องทำอย่างนี้ ดีมาก เพราะว่าเราไม่อยากปล่อยนะคะถ้าเราปล่อยหน้าท้องปล่อยก้นเนี่ยมันจะ drop เหมือนเมื่อกี้ที่ดาวทำเลย เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ฉะนั้นเราต้องเกร็งหน้าท้องเยอะๆค่ะ เราก็ทำสะบักให้เต็มด้วยนะบางคนสะบักจมอย่างนี้ไม่ได้ เราต้องทำท่าให้เป๊ะๆ ไม่เน้นจำนวนครั้งนะคะ ครั้งที่มันมีคุณภาพไม่ต้องทำไวๆนะ ต่อไป Spider-Man Plank ค่ะ ก็อย่างนี้เลย ซ้ายขวา สุดยอดเนาะสุดยอดไหม เริ่มเดินยัง45 วิมา อดทนไว้อดทนไว้ ความสวยงาม มันจะมาพร้อมกับความเจ็บปวดนะคะ จริงไหม เราต้องเจ็บปวดก่อนที่เราจะได้หุ่นสวยนะคะ ต่อไป ท่านี้ไม่ค่อยยาก ตอกตรงจากนั้นค่ะ ไป ก็กลับนี่ท่านี้ถือเป็นท่าพักในตัวเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าหลังจากนี้ เราจะไม่ง่ายแล้วนะคะเดี๋ยวจะเป็นท่า Plank ต่อเลย ศอกแตะพื้นยก ท่านี้ได้แขนหลังด้วยนะ ก็หน้าอกด้วย เยี่ยม แค่กี่ท่าเนี่ย เฮ้ยอีกแค่3ท่าเอง โอเค มาต่อกันนะคะ ในส่วนของ rotation plank นะคะ rotation plank นั่นก็คือเราจะ plank แบบซ้ายขวาอย่างนี้เลย ทำช้าๆไม่ต้องทำไว เปิดอก วันนี้ดาวไม่ใส่รองเท้านะคะเพราะว่ารู้สึกว่ารองเท้าที่มีตอนเนี้ยพอดีดาวมาเที่ยวด้วยนะคะรองเท้าที่มีออกมาคู่เดียวแล้ว มันไม่ค่อยจิกพื้นเท่าไหร่เวลาทำแพลงรู้สึกลื่นวันนี้ดาวก็เลยแบบเท้าเปล่าไปเลย เพราะว่าเราก็เล่นในส่วนของหน้าท้องไม่ได้เกี่ยวอะไรกับท่ายืนอะไร ก็ทำได้ แต่ส่วนใหญ่เวลาดาวออกกำลังกายเราก็ใส่รองเท้านะ เพราะรู้สึกว่ามันก็ออกกำลังกายได้ดีกว่าแล้วก็แรงกระแทกมันน้อยกว่า save แบบคออะไรเงี้ย แต่ถ้าหน้าท้องอะไรต่างๆก็เราก็ไม่ค่อยใส่ค่ะ อ่ะโอเคเสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้ว Plank ข้างเลยค่ะแต่ว่าเอาศอกวางนะคะ plank ข้างเลย plank ข้างฝั่งนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะ plank อีกข้างเสร็จละ มาสู้ตายสู้ไหม สู้ไปด้วยกันเนาะ ถึงขนาดนี้เราต้องสู้ด้วยกันแล้วแหละ วันนี้ขอแค่คลิปนี้คลิปเดียว หน้าท้องนี่คือ burn ละ แขนก็ burn ด้วย เดี๋ยวก้นมานะ อย่า drop นะ สู้ตาย ตอนนี้รู้สึกหัวไหล่จะระเบิดใช่ไหมเพราะมันร้อนนะคะ แต่ ห้ามท้อห้ามถอยห้ามหยุด ห้ามหยุดวิดีโอ ห้ามขี้โกงด้วยทางคนขอวางเรียบร้อย เราจะสั่นเงี้ยแหละด้วยกันโอ้ สุดยอด มาฝั่งนี้ โอเคสลับมาฝั่งนี้เนาะ ไป ไป จะล้ม โอเคมาท่าสุดท้ายละ อดทนอดทน อดทนไว้ นี่บอกตัวเองด้วย <laughs> อดทนไว้ แค่45วิเอง จะทำอะไรเราได้ เราแข็งแกร่งกว่านั้นเยอะ เนาะเราแข็งแกร่งกว่านั้นเยอะ ทำอะไรไม่ได้หรอก15วินาทีเอง โอเค <laughs> โอ้ เมื่อยสุดๆนะคะ เซตที่2ผ่านไปเรียบร้อยนะคะ ว้าว เหนื่อยสุดๆเลยเนาะ มาเหยียดหน้าท้องนิดนึง เหยียดหน้าท้องนิดนึง เพราะว่าเราเกร็งหน้าท้องไปเยอะเลย ท่านี้ดาวยืดเหยียด ท่านี้เป็นประจำเลยจริงๆ ไม่ต้องมีท่าแบบเยอะแยะมากมายแล้วแฟนซีนะคะ ถ้าแค่เบสิกนี่มันรู้สึกดีมากท่านี้นะคะ ทำไว้เลย ค้างไว้นะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1โอเค นี่กดไหล่ค่ะ ยืดไหล่เล็กน้อย 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 โอเค จับข้อเท้าค่ะ ยืดลำตัวข้างๆ ยืดท้องค้างไว้ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 ค่อยๆกลับมา ก็สลับข้าง 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เยี่ยม โอเค เสร็จแล้วนะคะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะทำแล้วรู้สึกดีไหมทำแล้วรู้สึกเมื่อยไหม ถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ว่าข้างล่างว่าทำแล้วรู้สึกยังไงนะคะ ส่วนใครที่ทำมาประจำเนี่ยลดไปกี่กิโลบอกกันด้วยนะคะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ช่องไว้ด้วยนะคะ เห็นหลายคนยังไม่ได้กดเลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ดาวลงให้ในนี้นะคะ กดกระดิ่งด้วยค่ะ บ๊ายบาย